สวัสดีค่ะมาพบกับ Khaothiipp อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำผม ทรงผมอะไรทรงผมเจ้าสาวกันค่ะ จะเป็นลุคที่เรียบๆง่ายๆ แล้วก็ทำได้ทุกคนนะคะ แบบทำได้ทุกรูปหน้าเนอะแล้วก็ช่วงนี้ช่วงโควิดก็ เข้าใจเพื่อนๆเลยว่าแบบจะจัดงานก็จัดไม่ได้จะจ้างช่างก็แบบเสียดายเงินใช่ป่ะถ้าเราจัดที่บ้านอะก็เลยคิดว่า เลือกทรงที่ทำง่ายๆทำเองได้ที่บ้านนะคะไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำการเคลียร์เส้นผมก่อน การเคลียร์เส้นผมก็คือทำให้ผมตรงหรือว่าให้เรียงตัวสวยค่ะ จะเป็นไดร์หรือว่าหนีบก็ได้ค่ะวันนี้เราจะใช้ทั้งที่หนีบแล้วก็ที่ม้วนนะคะ ที่ม้วนวันนี้เราจะใช้แกน 25 ค่ะ โอเค เราจะทำการม้วนผมก่อนเหมือนเดิมเลยที่เคยสอนไปคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือรูดจากข้างบนมาให้มันเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็ทำการม้วนออกนะคะ อาจจะเห็นว่า Khaothiipp มองทางนี้นะเพราะว่าทางนี้มีกระจกนะคะ โอเค เราจะได้เป็นหลอดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นสักนิดนึงให้มันเซ็ตตัวนะ ก็คือนี้ประมาณนี้ จับม้วนให้มันอยู่เกลียวเดียวกันก็ได้ค่ะ แล้วก็เราจะมาทำข้างหน้ากัน อันนี้เอาเป็นทรงง่ายๆก่อนละกันนะคะ เป็นการปาดข้างแบบนี้ อันนี้คือเราแสก แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะแสกข้างไหน อันนี้เราแสกข้างนี้แล้วก็ปาดอย่างนี้ แล้วก็ลองเหน็บดูว่าโอเคไหม นี่ แล้วก็อีกข้างนึง อันนี้เทสก่อน จะเอาแบบ ขนาดไหน หรือบางคนจะเฉียงแบบอาริอาน่าก็ได้นะ คือใช้ปลายหวีนะคะ แสกเข้ามา แสกเข้าไป ก็จะได้แบบนี้ ชัดไหม นี่แล้วก็หวีอย่างนี้หวีมาข้างหน้า ปาดมาข้างหน้าอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ แล้วเราก็ใช้กิ๊บดำนะคะ แบบนี้ ล็อกไปที่หลังหู นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเส้นๆอย่างนี้ก็ได้เป็นบาร์โค้ดก็ได้ก็จะสวยไปอีกแบบนึง อันนี้ก็ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันเลย โดยการที่ใช้อันนี้ ปึ๊บ ไปข้างหลังหูแล้วก็ ยัดกิ๊บเข้าไป นี่แล้วเขาก็จะอยู่แบบนี้นะคะ นี่อันนี้ก็จะได้แล้วหนึ่งทรงแต่ว่าไม่พอเท่านี้เราก็จะใช้แปรง หวีเนี่ยแหละ นี่จับคลายเขาออกมาแบบนี้นะจะใช้แปรงอย่างนี้ ใช้มือจับอย่างนี้เหมือนเดิม ก็อย่างนี้ปึ๊บ ถ้ามีเพื่อนช่วยนะคะหรือว่าพ่อแม่ <laughs> แม่ก็ได้เนาะให้แม่ช่วย คุณแม่คะช่วยหวีให้หน่อยก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะได้รอนเด้งๆอะค่ะ หรือเราจะเพิ่มความ ลักชูเข้าไปโดยการที่ใช้เครื่องประดับช่วยนี่นะคะ นี่ ก็จะเกิดความรักชูอ๋อค่ะตุ้มหูเดี๋ยวขอไปเติมตุ้มหูกันนะคะ นี่นะคะไปใส่ตุ้มหูมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ เครื่องประดับถ้าเรามีเครื่องประดับอะแค่นี้ก็แบบ ดูเรียบร้อยดูดีแล้วใช่ปะ ดูดิ โอเคค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตุ้มหูให้ดูมันก็จะอารมณ์เปลี่ยนไปเลย นี่ลุคแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเจ้าสาวเรียบๆหวานๆผมเส้นหลังก็จะเป็นอย่างนี้ หรือว่าจะเอาผมมาข้างหน้าก็ได้นะถ้าเอาผมมาข้างหน้าเราก็ต้องใช้แปรง นะคะ หวี ให้เขากลับเป็นก้อนอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ ตรงปลายเนี่ย เราต้องเก็บงุ้มเข้าไปข้างในนะคะ แล้วแต่สไตล์นะแต่เราจะชอบแบบนี้นี่ให้มันงุ้มเข้าไปข้างในอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ล็อกด้วยสเปรย์ได้เลย อย่างนี้ นี่ก็จะเป็นแบบ พวงฟาร่าบาๆแล้วก็จะเป็นทรงนี้ค่ะ ไหนซ้อมไหว้ <laughs> โอเคไปดูทรงต่อไปกันเลย โอเคต่อจากทรงเมื่อกี้นะคะเส้นหน้าเราได้อย่างนี้แล้วเราก็โอเคเราพอใจอย่างนี้เราเก็บไว้แล้วเราก็แบ่งเอาผมหลังหู อย่างนี้ ปึ๊บ ก็อีกข้างหนึ่ง อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็ทำการรวบไปเลยค่ะ รวบผมปกติเลยนะคะ อย่างนี้ ถ้ามันไม่เรียบเราใช้หวีช่วยได้นะ หรือว่าใช้ เจล ตกแต่งผม นี้แล้วเราก็ใช้ ยางที่สอดกับ กิ๊บดำนะคะ ประมาณนี้ ด้วยการหนีบนะแล้วก็เสียบไป นี้ แล้วก็ หมุน ถ้ายางเรา ไม่แน่นนะคะก็คือหมุนไป2รอบได้แล้วเราก็ไปเสียบอีกฝั่งนึง ต้องเสียบให้ขวางอย่างนี้นะ โอเคเมื่อเราได้หางม้าโพนี่แบบนี้แล้วนะคะเราจะมาฉีกเส้น กันเพราะว่าถ้าเราไม่อยากให้เรียบเรา จุ้งจุ้งจุ้งโดยการที่แบบค่อยๆหยิบเป็นเส้นอย่างนี้ขึ้นมาค่ะ ต้องดูมุม ศีรษะของแต่ละคนด้วยนะ เส้นนี้ก็จะช่วยเราหลอกตาได้ว่าเราสูงขึ้นมาอีกนิดนึง วิธีการนะคะก็คือจะหยิบปลายเส้นแล้วก็ดึงออกมา นี่ค่ะ โอเค คือรูดไปแล้วก็ดึงปลายอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหม โอเคต่อไปเส้นหน้านี้นะคะเราจะทำการ นี่นะคะใช้มืออย่างนี้ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ไป ช้อนเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ ทำการอย่างนี้ แล้วก็ จับระเบียบรูดอย่างนี้นะแล้วค่อยๆพัน ใจเย็นๆนะ โอเคเมื่อพันเสร็จแล้วเราก็จะใช้กิ๊บดำปิด ไว้ข้างหลังนะคะข้างหลังหาง ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะโดยใช้อย่างนี้ ใบพัดนี้แงบเข้าไป นี่ก็จะแบบ ก็คือถ้าเราทำเขาเบาๆเขาจะเป็นเส้นไปอย่างนี้ค่ะ จับรูดหางให้มันเป็นเส้นเดียวกันนะคะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะเป็นฟูๆ ไปอยู่ ตรงปลายหางได้นะ อันนี้เราไม่ต้องพันให้หมดไม่ต้องพันก็ได้เพราะว่ามันสั้นใช่ไหมแล้วก็ไปเก็บข้างหลังได้เลย แล้วก็ใช้กิ๊บดำซ่อนเหมือนเดิมค่ะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้เส้นหน้า แล้วเราก็มาเก็บรายละเอียดข้างหน้าอีกนิดนึง นี่ถ้ามาถึงคิ้วอย่างนี้นะคะก็จะได้เส้นหน้าหวานๆเนาะ โอเค แล้วก็ถ้าใครอยากจะมีปอยหวานก็ดึงน้องเขาออกมาค่ะ ดึงออกมาจึ้งนึง อันนี้นะคะพอเราได้แบบ ปาดที่แบบว่าโอเคแล้ว อ่ะหรือใครแบบจะเกรดแบบนี้เดี๋ยวเราทำเรียบให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เก็บไปก่อน แล้วเราก็อัดสเปรย์เลยค่ะ คือตรงนี้ นี่เราหยิบออกมาอย่างนี้นะคะเห็นน้องไหมเอ่ยอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ใช้มือจับนี้นะตอนแรกเราจับอยู่นี้นะดูนะดูข้อมือเรานะแล้วเราก็หักนี้ปึ๊บเพื่อที่เราจะสอดน้องเข้าไปอย่างนี้ค่ะแล้วก็หมุนไปข้างหลัง นี่ก็จะได้แบบนี้แล้วเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นอยู่โอเคมาดูข้างนี้กันนะคะข้างนี้ก็จะเป็นเหมือนกันก็คือใช้มือนี้ อันนี้หงายข้างนี้หงาย แล้วก็คว่ำแล้วก็หมุนอย่างนี้ ปึ๊บก็จะได้ประมาณนี้เลยหรือใคร แบบมีความเยอะอย่างเราใช่ปะ เราก็จะแอบ ติดดอกไม้เข้าไปนิดนึง ค่ะเพื่อความหวาน โอเคไหมอะ คือมองไม่เห็นไงไม่มีกระจกหลัง เสร็จแล้วทรงนี้นะคะเป็นทรงโพนี่ละกันโพนี่เอ่ย หวานหวานกรุบกรุบโอเคไปทรงต่อไปเลยค่ะ